รีวิวเครื่องเล่นเทป CD แล้วก็วิทยุนะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ เป็นยี่ห้อ Sony Model CFD-S15 นะครับ ใช้งานเต็มระบบ ใช้ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้นะฮะ ตัวนี้รางถ่านสะอาดนะครับ ตัวนี้ช่องใส่ถ่านใช้ถ่านทั้งหมด เบอร์ดีนะครับ 6 ก้อนนะครับรางถ่านสะอาดเอี่ยมเลข serial ยังอยู่นะครับ เครื่องสภาพสวยๆนะครับ มีรอยบ้างตามกาลเวลาเสาวิทยุตรงรุ่นนะครับ วิทยุรับได้ถึงคลื่น108มีสายไฟแถมให้เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ เริ่มต้นเสียบไฟสายไฟที่แถมให้นะฮะเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ ใช้ไฟบ้านเรานะครับ เดี๋ยวผมจะ test ระบบ CD ก่อนนะฮะเลื่อนขึ้นบนสุดนะครับ CD จะเลื่อนขึ้นบนสุด นะครับ รองรับ Audio Disc นะครับ ตัวนี้ไม่ได้รองรับ MP3 นะครับ CD แผ่นก๊อปแผ่นลอยอ่านนะครับ อ่านได้หมดนะครับ อันนี้แผ่นก๊อปนะครับ กด play นะฮะ สถานะจอ LED ติดปกติหมดนะครับ ไม่มีขอบไม่มีดำนะครับ โทนปรับได้ปกติ ตัวนี้มี Mega Bass นะครับ Mega Bass on off นะครับหูฟังเซลปกตินะฮะ เนี่ยโทนปรับได้ปกตินะครับ ฟังก์ชัน CD ก็จะมี next reverse นะฮะ ตั้งโปรแกรมนะครับ พวก refresh all โปรแกรมนะครับ แล้วก็ตัวนี้เลือกดูเลขถอยหลังจำนวน track นะครับ Play pause stop ปกตินะฮะ เดี๋ยวผมทดสอบอัดจาก CD ลงเทปนะครับ เครื่องนี้อัดจาก CD ลงเทปอัดจากวิทยุลงเทปได้นะฮะ กด Play บวก Record นะครับ เทปก็จะหมุนนะฮะการอัดจาก CD ลงเทปนะครับ เสียงแน่นนะฮะ ตัวนี้มี Mega Bass ลำโพงตัวใหญ่นะครับสำหรับคนที่ชอบเบสแน่นๆ แนะนำตัวนี้นะครับ Mega Bass on off ได้นะครับ Next track นะครับ ระบบแยกสตูดิโอซ้ายขวาถ้าตั้งนะครับ หยุดเล่นกด stop นะครับ track ก็จะเริ่มอ่านปกติต่อไปฟังที่อัดเมื่อกี้เลื่อนลงล่างสุด เทปเลื่อนลงล่างสุดนะครับ ขอซ้ายนะครับ อันนี้คืออัดจากซีดีเมื่อกี้นะครับ เทปกอซ้ายกอขวาเต็มระบบนะครับทุกอย่างเต็มระบบหมดนะครับ ต่อไประบบวิทยุนะครับ เลื่อนขึ้นอันที่2จะเป็น AM นะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับทั้ง AM และ FM เลื่อนขึ้นที่3จะเป็น FM
เวส
FM เลยจาก 92 MHz 123 Channel นี่ถึง 108 MHz นะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ
ต่าง
รับคลื่นดีนะครับ
ลัส
โซนี่นี่รับคลื่นชัดเจนเสียงดีนะครับ
ของไผ่พงศธรกันมานะครับ
รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ
เข้าใจ สำหรับทำความเข้าใจว่า
เดี๋ยวทดสอบอัดจากวิทยุลงเทปกด play บวก
ระยะโรค
record เหมือนเดิมนะครับ
มันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วก็ควรควบคุมโรคก็จะถึงจะมาควบคุมอาการปัจจุบันได้
ค่ะ
แล้วก็แผนกกายภาพก็พยายาม
เลื่อนลงเทปแล้วก็ลองฟังดูนะครับ
ควบคุมโรคก็จะถึงจะมาควบคุมอาการปัจจุบันได้
ค่ะ
แล้วก็แผนกกายภาพ
นี่จากวิทยุเมื่อกี้นะครับ ต่อไปฟังระบบเทปนะครับ เทปเป็นระบบคว่ำนะฮะ
雲よ
ขวาซ้ายก็ขวานะครับได้หมด
心のまま妹たち浜辺で歌おう。
ระบบเทปแยกซ้ายขวาชัดเจนนะเสียงดีนะครับ
瞳閉じれば眩しい太陽、私は楽しいあの日から初めての口づけにバラ。
โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ